ผมเด็กชายนันทพัฒน์กับทองครับ
อ่ามีความรู้สึกยังไงบ้างกับควายไทย
รู้สึกภูมิใจครับ ที่ได้เห็นควายแต่ก่อนมาไถนา แล้วก็มาประกวดแบบนี้ครับ
แล้วมีส่วนร่วมกับการเลี้ยงดูควายยังไงบ้าง
ได้ ได้เลี้ยงมันครับ
เลี้ยงยังไงบ้าง
แล้ว เลี้ยงไล่ไล่ตามคลองครับ ไล่ตามคลองและเลี้ยงแถวบ้านนะครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ปไหนละ
อยู่มสามครับ
อยู่มสามอยู่โรงเรียนอะไร
สังขาวิทยาครับ
เล่าให้ฟังแล้วก็กิจวัตรประจำวันหลังจากไปโรงเรียนควายเนี่ยเลี้ยงยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ควายตอนเช้าก็ ตอนเช้าก็ปล่อยออกไปกินหญ้าครับ
อืม
แล้วตอนเย็นกลับมาจากโรงเรียนก็ปล่อยไปอีกรอบนะครับ
ภูมิใจไหมกับสิ่งที่ตัวเอง
ภูมิใจครับ ที่มีควายที่สวยอยู่บ้านครับ
มีความตั้งใจในอนาคตยังไงบ้างในการ
ความตั้งใจก็อยากเลี้ยงไปตลอดเลยครับ ถ้ามีโอกาสครับ <laughs>
อ่ากิจกรรมวันที่เขาจัดงานน่ะทำอะไรบ้าง
เอาควายประกวดครับ
ควายตัวไหนประกวด
อยู่ในคอกครับ
เลี้ยงเลี้ยงเองหรือเปล่าตัวนั้น
เลี้ยงเองครับ
กี่ปีแล้วควายตัวนั้นเนี่ยเลี้ยงเองหรือเปล่า
สองปีครึ่งครับ
สองปีครึ่งได้รางวัลปะ
ที่หนึ่งครับ
ได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ทำไมถึงได้รางวัลที่หนึ่ง
มีรูปร่างสวย ทำตัวยาวแล้วก็มีลักษณะเหมือนควายไทยแต่ก่อนครับ
ถ้ามีคนมาขอซื้อนี่ขายไหม
ไม่ครับ
สามแสน
ไม่ครับ ไม่ขายครับ
ทำไมไม่ขาย
อยากเลี้ยงไว้ตลอดเลยครับ
ทำไมถึงไม่ขายครับ
อยากอนุรักษ์ไว้ครับ อยู่ที่บ้าน
พูดถึงเพื่อนๆหน่อยถ้าเพื่อนๆมีของเลยให้ร่วมกันอนุรักษ์ควายไว้
ฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากเลี้ยงควายก็มาเลี้ยงที่บ้านผมก็ได้นะครับ ครับ
เฮ้ยไปชวนแฟนมึงหรือเปล่า
<laughs>